ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ตอน แม่ชีแต๋ว ในช่วงที่หลวงปู่มาพักที่กระท่อมนาหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าซูกับนายแก้วสินสอน เมียนายแก้วก็ตั้งท้องได้ประมาณสามเดือน ในฤดูเก็บเกี่ยวอากาศหนาวเย็น ผ้าห่มเสื้อกันหนาวก็ไม่มีเหมือนในปัจจุบัน ผัวเมียมีผ้าขาวม้าเพียงผืนเดียวห่มนอนด้วยกัน ถ้ามีลูกน้อยนอนด้วย ก็จะห่มให้กับลูก ตัวเองก็จะนอนขด หรือไม่ก็ผิงไฟ หรือว่าทำเป็นแคร่นอนย่างไฟ นายแก้วก็เหมือนกัน ให้เมียกับลูกสาวนอนบนแคร่ ตัวเองนอนผิงไฟข้างล่างกับหลวงปู่ ข้างๆกองไฟใกล้กับแคร่ก็มีกองฟืนสำหรับเติมไม่ให้มอดดับลงในกลางดึก พอนอนได้สักพักหนึ่ง ก็จะลุกขึ้นมาซุกฟืนดันเข้าไปหากันให้มันลุกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสว่าง สายๆจึงค่อยดึงท่อนฟืนออกมาแล้วก็เอาน้ำมาดับ เกรงว่าจะลุกลามจนไหม้กระท่อมในช่วงที่คนออกไปทำงานข้างนอก หลวงปู่ได้ลุกมาซุกกองฟืนให้นางสมิธกับลูกนอนเป็นประจำ สามชีวิตคือนางสมิธลูกสาวสายบัวและก็ลูกที่อยู่ในท้องอีกคนหนึ่งก็ได้รับอานิสงส์ความอบอุ่นจากกองไฟนอนหลับอย่างเป็นสุข เมื่อหลวงปู่ไปแล้วได้ไม่กี่เดือน เมียนายแก้วก็คลอดลูกเป็นหญิง หน้าตาเหมือนกับแม่ไม่มีผิด แล้วหมอตำแยก็ตั้งชื่อให้ว่าแต๋ว เด็กหญิงแต๋วเกิดในปีพศสองพันห้าร้อยห้าตรงกับปีขานปีเสือดุ จึงมีลักษณะที่ไม่กลัวใครชอบเล่นกับเด็กผู้ชาย ตอนเด็กๆพี่สาวจะพาไปขุดปูในทุ่งนา โดยพี่สาวเป็นคนขุดตัวเองก็จะช่วยหารูปู และเป็นผู้ที่ถือครุให้ และบางวันพี่ก็จะให้ถือขวดใส่น้ำค่อนขวดไปขุดแมงกุจี เกิดจากที่ตอนเย็นชาวบ้านต้อนควายจากทุ่งนามาเข้าคอก ควายได้กินหญ้าอิ่มก็จะเดินและเล็มหญ้ามาเรื่อยๆ และก็จะถ่ายเอาไว้ใกล้ๆกับหมู่บ้าน เมื่อเด็กเห็นแล้วก็จะหมายตาโดยเอาไม้มาปักเอาไว้ แสดงถึงความเป็นเจ้าของ ตกกลางคืนแมงกุจิก็จะบินมาชอนชัยกินขี้ควาย ขี้ควายกองใหญ่ก็จะมีแมงเข้ามาใช้มาก เด็กหญิงแต๋วก็จะหากองขี้ควายเก่ง วิ่งเอาไม้ไปปักแล้วก็มาบอกกับพี่สาวให้ไปขุด เด็กๆในหมู่บ้านต่างพากันออกมาขุด เอาไปให้กับผู้ใหญ่ให้คั่ว ทำให้สุกแล้วก็กินกับข้าวเป็นอาหารโปรตีนชั้นดีของชาวบ้านอีสานบ้านเฮา เมื่ออายุถึงเกณฑ์พ่อส่งให้ไปเรียนกับพี่สาวที่โรงเรียนบ้านสำเภาลูน จบชั้นประถมปีที่สี่ ไม่ได้เรียนต่อแต่ออกมาอยู่บ้านช่วยแม่เลี้ยงควายได้สองปีก็ไปเป็นลูกจ้างร้านอาหารที่ตัวเมืองสุรินทร์ ได้เงินเดือนเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็พอจะช่วยเหลือทางบ้านได้บ้าง ออกจากสุรินทร์ไปทำงานเป็นลูกจ้างที่หนองคายได้รับค่าตอบแทนสูงกว่าเดิมคือเดือนละสามร้อยบาท อยู่ได้หนึ่งปี พออายุทำบัตรประชาชนได้จึงกลับมาทำบัตรประชาชนและไม่ได้กลับไปหนองคายอีก ปัญหาของชาวชนบท ที่เป็นปัญหากันมากอย่างหนึ่งก็คือ ปัญหาลูกมาก ขาดความรู้เรื่องคุมกำเนิด ไม่มีการวางแผนครอบครัวปล่อยให้เกิดตามบุญตามกรรม บางครอบครัวมีลูกถึง สิบสี่ สิบห้า คนก็มี นั่นคือปัญหาในสมัยก่อนที่รัฐบาลจะรณรงค์ให้คุมกำเนิดจะได้ผล ผลพวงจากการที่มีลูกมากก็คือความยากจน ไม่มีที่ทำกิน มีที่ดินอยู่ก็แบ่งปันระหว่างลูกหลานได้คนละไม่กี่ไร่ ไม่พอจะปลูกข้าวให้ได้กินตลอดปี บางครอบครัวรักลูกไม่เท่ากัน บางทีก็รักคนสุดท้องมากกว่าลูกคนอื่นๆก็แบ่งให้มากกว่าพี่ๆทำให้เกิดความไม่พอใจในระหว่างลูกๆก็มี ในแก้วสินสอนก็มีปัญหาเรื่องการแบ่งที่ดินกับพี่น้องท้องเดียวกัน น้อยใจที่ได้รับส่วนแบ่งน้อยที่เคยทำอยู่ก็ไม่พอแล้วเพราะว่าสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นก็เลยอพยพครอบครัวไปทำงานที่จังหวัดระนอง ลูกๆก็หางานทำช่วยพ่อแม่ แต๋วตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว ได้ทำงานในร้านอาหารในตัวเมืองระนอง เจ้าของร้านอาหารที่แต๋วไปทำงานด้วยเป็นคนใจบุญสุนทาน จัดอาหารใส่บาตรทุกวัน วันพระปิดร้านช่วยงานบุญที่วัดบ่อน้ำร้อนวัดใกล้ๆมีการบวชเณรภาคฤดูร้อนก็จัดจังหันไปถวาย โดยให้เด็กในร้านรวมทั้งแต๋วไปส่งจังหันเป็นประจำ ทั้งลูกจ้างและเจ้าของร้าน จึงเป็นที่รู้จักกันดีในวัดละแวกนั้น อันนี้เองที่ทำให้แต๋วซึมซับในรสพระธรรมไปด้วย เพราะมีโอกาสได้ฟังและสนทนาธรรมกับผู้มาปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ ยามว่างจากงานก็ได้อ่านหนังสือธรรมะที่เจ้าของร้านซื้อมาวางไว้ให้อ่านเป็นประจำ แต่ว่าเธอก็ยังไม่พร้อมที่จะบวชชีพราหมณ์ ด้วยเหตุผลที่ตัวเองคิดว่า ไม่ต้องบวชขาวนุ่งห่มธรรมดาบวชใจแทนก็ได้ ทุกอย่างมันสำคัญอยู่ที่ใจ ด้วยความที่สนใจเรื่องการทำบุญ ถ้าวันไหนเจ้าของร้านไปทำบุญ แล้วไม่ชวนเธอไปด้วยเธอจะรู้สึกน้อยใจแล้วก็เสียใจมาก ถึงแม้ว่าเมื่อเขากลับมาแล้วก็บอกว่าเอาบุญมาฝากด้วยก็ตามเธอก็ยังไม่พอใจอยู่ดี แต่เธอก็เก็บความรู้สึกอยู่เงียบๆได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเองได้มีโอกาสอย่างเต็มที่กับเขาบ้าง เผื่อว่าจะได้บุญมาหนุนนำให้ครอบครัวพ้นจากความยากจน พ้นจากความทุกโศกโรคภัย มีอยู่มีกินเหมือนกับคนอื่นเขา ต่อมาได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพอยู่ประมาณห้าปี ความเจริญศิวิไลของกรุงเทพ ไม่ได้ทำให้แต๋วเพลิดเพลินจนลืมเรื่องธรรมะก็หาไม่ ได้หาโอกาสในวันหยุดไปกราบพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองอย่างเช่นพระแก้วมรกต ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระพุทธโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และทำบุญกับวัดอื่นๆในกรุงเทพอยู่เสมอมิได้ขาด ทำงานประเหเร่ร่อนอยู่ต่างจังหวัดอยู่หลายปี ก็รู้สึกว่าเบื่อทำงานแบบไม่มีวันหยุด บ้านที่อยู่อาศัยที่เป็นของตัวเองก็ไม่มี คิดได้ว่าที่บ้านยังมีที่ดินอยู่บ้าง จึงชวนพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านตะปัน บ้านเกิดเมืองนอนที่จังหวัดสุรินทร์ ได้นำเงินที่เก็บสะสมเอาไว้ ในช่วงทำงานมาถมที่ปลูกบ้าน เดือนที่กลับมาเป็นเดือนกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในช่วงที่ถมดินได้ยินเขาประกาศทางวิทยุสถานี กวสหนึ่งสุรินทร์ และสถานีอื่นว่า หลวงปู่สวงละสังขาร ประกาศอยู่นานร่วมเกือบเดือน จึงสงสัยว่า หลวงปู่สวงเป็นใคร คงจะมีความสำคัญมาก วิทยุจึงประกาศข่าวให้เป็นเดือน แต่ก็ไม่ได้ถามใคร พ่อติดเหล้าจากการที่ไปทำงานอยู่ในจังหวัดระนอง แกเมาเกือบทุกวัน ทะเลาะกับแม่เป็นประจำ ทำให้เบื่อไม่อยากอยู่บ้าน จึงออกไปช่วยเขาทำนา และรับจ้างทำนาในหมู่บ้านด้วย ที่วัดตะปันพระสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวัน มีชาวบ้านที่สูงอายุเคยรักษาศีลอุโบสถในวันพระไปร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวัน แต๋วก็ไปร่วมทำวัดเย็นกับเขาด้วย ทำให้จิตใจที่ขุ่นข้องหมองใจกับสภาพที่ไม่สงบสุขของครอบครัว ค่อยทำให้ปล่อยวางได้บ้าง โดยนำธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ในวัด จากการศึกษาธรรมะจากหนังสือมาพิจารณา คิดได้ว่าน่าจะเป็นกรรมเก่า จึงทำให้เหตุการณ์ในบ้านไม่สงบ มีสิ่งเดียวที่จะช่วยได้ก็คือการปฏิบัติธรรม ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น จึงคิดหาโอกาสไปปฏิบัติธรรม ทำใจให้สงบด้วยตนเองประจวบโอกาสเหมาะ ที่วัดสะเดาซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านได้จัดงานเข้าปริวาสกรรมของพระสงฆ์ ให้โอกาสคฤหัสถ์เข้าร่วมปฏิบัติธรรมด้วย จึงได้เข้าร่วมบวชชีพราหมณ์กับเขาด้วย ได้ตั้งใจปฏิบัติ ปรากฏว่าจิตใจสงบดี มีความเยือกเย็น เห็นความสว่างของชีวิตขึ้นมาบ้าง ทำให้คิดได้ว่าถ้าหากได้บวชชีก็จะมีโอกาสได้ปฏิบัติทุกวันถ้าจะดีกว่าปฏิบัติอยู่กับบ้าน จึงวุ่นวายทำใจให้สงบได้ยาก เธอตัดสินใจ เด็ดขาดว่าจะขอบวชชีให้ได้ จึงได้ไปปรึกษาหารือกับป้าทรัพย์สินสอน พี่สาวพ่อที่มาอาศัยอยู่ด้วยให้ช่วยพาไปฝากกับวัดบ้านสะเดาที่จัดงานปริวาสกรรม แต่ทางวัดไม่รับ เพราะว่าวัดสะเดาไม่มีแม่ชีมาก่อนและไม่มีกุฏิให้พัก เมื่อผิดหวังจากวัดสะเดาไม่บวชให้แล้ว ก็ยังไม่ละความพยายามที่จะบวช คิดได้ว่ามีญาติผู้ใหญ่บวชเป็นพระ อยู่ที่วัดสำเภาลูนชื่อหลวงลุงนัน จึงได้เข้าไปกราบปรึกษาหารือกับหลวงลุง ขอบวชชี ซึ่งหลวงลุงเองก็สนับสนุนอยากให้บวช แต่เมื่อดูฤกษ์ยามแล้ว เดือนที่ไปหานั้นบวชไม่ได้ฤกษ์ไม่ค่อยดี จะต้องไปบวชในเดือนสี่ คือเดือนมีนาคม จึงได้บวชเป็นชีในวันที่สิบเดือนมีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่วัดสำเภาลูน บวชได้ไม่กี่วันก็ได้ไปเข้าปริวาสกรรมที่วัดป่าภูดิน คือวัดป่าห้วยตะมอน และนี่ก็คือผลของอานิสงส์ของหลวงปู่สวง ที่ครั้งหนึ่งหลวงปู่เคยดุลฟืนให้ในระหว่างที่นางแต๋วนั้นอยู่ในท้องของแม่ก็เป็นได้ นางจึงได้รับรู้ถึงรสพระธรรมอย่างถ่องแท้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่สวงมาเล่าให้ท่านได้รับฟังสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ